รู้ไหม ทำไมผมถึงเลือกมาทำ CEO ตัวน้อย เพราะโลกมันเปลี่ยนยังไงล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามี item ลับมาแนะนำให้พี่ๆด้วยนะคะ item ลับของเราก็คือยาดมหอมมะลิ
ในวันที่โลกไม่หยุดนิ่ง เด็กๆของเราก็ไม่ควรหยุดเรียนรู้ CEO ตัวน้อย คือเวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้ สร้างสรรค์ผลงานจริง ผ่านกระบวนการคิดอย่างผู้ประกอบการยุคใหม่ เด็กในยุค Gen Alpha ต้องไม่ใช่เพียงผู้รับความรู้ แต่ต้องเป็นนักคิด นักสร้าง และนักปรับตัว CEO ตัวน้อยเกิดขึ้นเพื่อหลอมรวมการเรียนรู้เชิงรุก กับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านบริบทจริงที่เด็กได้เผชิญ
พวกเราคิดว่าทำไมคนถึงต้องใช้ยาดม เพราะในชีวิตประจำวัน บางคนรู้สึกเวียนหัว เครียด หรืออ่อนเพลีย ยาดมจึงเป็นทางเลือกให้ช่วยสดชื่น และยาดมยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศของเรา
จากตรงนี้เราเริ่มต้นวางแผนโดยการระดมความคิดกันในกลุ่มแล้วศึกษาสูตรยาดมจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การใช้สมุนไพรไทยอย่างพิมเสน การบูร น้ำมันยูคาลิปตัส
นั้นพวกเราลองผสมตามสูตรที่ได้มา แล้วบันทึกอัตราส่วนไว้ ก่อนจะทดลองทำเป็นผลิตภัณฑ์จริง
เมื่อได้ผลิตภัณฑ์แล้ว เราออกแบบโลโก้และฉลากสินค้าโดยใช้โปรแกรม Canva และ เอ ไอ โดยเน้นสีที่สื่อถึงความสดชื่น เช่น สีฟ้าอมเขียว และใช้ฟอนต์ที่อ่านง่าย เห็นแล้วรู้สึกน่าใช้
พวกเรายังสร้าง คิว อาร์ โค้ดไว้ในฉลากด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสแกนดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อผ่านเพจของโรงเรียนได้เลย
เรานำสินค้าไปให้เพื่อนและคุณครูลองดม และขอความคิดเห็นเพื่อนๆบอกว่าหอมสดชื่น และอยากลองซื้อด้วยค่ะ
พวกเรานำคำแนะนำมาปรับปรุงทั้งเรื่องกลิ่น ความเข้ม และดีไซน์ของฉลาก เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
เมื่อพร้อมแล้วเรานำยาดมไปวางจำหน่ายที่ตลาดจำลองในโรงเรียน และโพสต์ลงเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียนค่ะ
เราออกแบบการเรียนรู้ผ่านวงจร พี ดี ซี เอ เพื่อปลูกฝังทักษะคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ เด็กได้เรียนรู้ด้วยหัวใจของการลงมือทำจริง เทคโนโลยีไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่คือพลังสร้างสรรค์ เมื่ออยู่ในมือเด็กๆ ได้เรียนรู้การออกแบบฉลากสินค้าด้วยจิตวิทยาสี ใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อถ่ายทอดไอเดีย และเชื่อมโยงกับโลกภายนอกได้อย่างมั่นใจ เด็กๆ ไม่เพียงได้คิดและออกแบบ แต่ยังได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม เรียนรู้ตลาดจริง ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ทักษะเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของพลเมืองดิจิทัลที่มีศักยภาพ
ยาดมของเราจากราคา สี่สิบห้า บาทลดราคาเหลือ สามสิบห้า บาท และใครที่ยังตัดสินไม่ได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี มาฟังก่อนนะคะพี่ๆ ยาดมก็เหมือนคน ไม่ต้องการให้ใครชื่นชม แต่ต้องการให้คุณชื่นใจ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เด็กได้ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการน้อย ที่มีหัวใจนักคิด มีเทคโนโลยีเป็นเพื่อน และมีความหวังในการสร้างสรรค์อนาคตที่ยั่งยืน
ผมได้เรียนรู้การวางแผนต้นทุน มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ
เมื่อก่อนหนูกลัวการพูดแต่ตอนนี้หนูกล้าพูดกับลูกค้าแล้วค่ะ
ได้เรียนรู้การขายยาดมค่ะ รู้ขั้นตอนการทำยาดมค่ะ
ได้เรียนรู้เทคโนโลยีในการสร้างรายได้ค่ะ
ได้เรียนรู้การขายของครับ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ในผลงาน แต่ในตัวตนของเด็กๆ ความกล้า ความคิด ความสามารถได้เติบโตขึ้นจากกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณค่า จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เด็กได้ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการน้อย ที่มีหัวใจนักคิด มีเทคโนโลยีเป็นเพื่อน และมีความหวังในการสร้างสรรค์อนาคตที่ยั่งยืน ซี อี โอ ตัวน้อย เรียนรู้จริง สร้างสรรค์จริง และกล้าเปลี่ยนแปลงจริง เพราะการศึกษาไม่ใช่แค่การให้ความรู้ แต่คือการให้อนาคต
ยาดมตราพญาทองไทยหอมสดชื่นมากเลยค่ะ นี่คือผลงานของเด็กๆอนุบาลทองอุ่นนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้